นะ รับเพลงของมัน อุ้ยอะไรนี่อย่างลาว ไม่ผ่านไม่ผ่าน
มั่นใจว่าความรักต้องแสนงดงาม ไม่ได้เบื่อใจ กับความ
เฮ้ยอย่างวะ
ว่าจะรู้ว่าความรักเป็นเช่น
บัดนี้มันให้เขาบ่อยากเขาเดวี่บ่ต้องเขาสั่นบ่รอ จบไปมึง
โอ้บ่บอกเนาะ
บ่บอกจังไดเห็นตั้งใจติวเนี่ย
แล้วตอนสุดท้าย
เขาเจ้าว่า
ต้องเลิกลาไม่ใช่ความผิดของ
เอาแก้ม
เอาเสียงลบลิขสิทธิ์นะเอาเสียงลบลิขสิทธิ์ ลองแบบลบลิขสิทธิ์ ลบลิขสิทธิ์
มันจบเลยล่ะกูก็ตายนั่นแหละ กูเจ้าอยู่กูได้อะเขาว่าลอยหนึ่งกลับขึ้นมา
สามารถให้ผู้ใดเดียว
คนนี้น่าจะเป็น สาวบักตั้มนะครับ
เฮ้ยอย่าปากนะเดี๋ยวแม่มันไหล
มือมันหล่อ มันหล่อ เดี๋ยวหอมเองก็ได้
สัมภาษณ์อ้วน สวัสดีครับ
มึงเก่ากล้องไปบังเขาโอ้ครับบัว
สุดลุงไทยลูกพักเด็กกูดังมันนั่นบ่
แล้วก็
กูคือ